สำหรับวันนี้ค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ประชาชนและตัวแทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนั้น ก็ได้หลั่งไหลเข้าถวายพวงมาลา และสักการะพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องค่ะ ประชาชนตัวแทนหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน สถานศึกษา และคณะครูนักเรียนจากทั่วประเทศ ยังคงทยอยเข้าถวายพวงมาลาและสักการะพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง อาทิโรงเรียนอนุบาลหนองป่าครั่งจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลตำบลหนองป่าครั่งจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลสาคู อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
สำหรับผมในฐานะที่เป็นทหารรักษาพระองค์นะครับ ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยครับ ถึงแม้ท่านจะ สิ้นพระชนม์ไปแล้วก็ยังสำนึก ด้วยใจตลอด ก็วันนี้ก็ ว่างมาก็เลย แวะเข้ามาสักการะพระศพท่านนะครับ
ก็รำลึกถึงในคุณงามความดีของที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอได้ทรงทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยอย่างเช่น กิจการวชิราวุธหรือ มูลนิธิพระมงกุฎเกล้าซึ่งการระลึกถึงในคุณงามความดีของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนั้นเนี่ยเหมือนคล้ายๆเราระลึกถึงพระ มหากรุณาธิคุณของ รัชเกล้าของรัชกาลที่ 6 ด้วยครับ พระองค์ท่านทรงสิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นที่ทราบกันดีว่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยนั้นก็ย่อมโศกเศร้า <coughs> โศกเศร้าเสียใจไปด้วย ก็ขอให้ ในการที่ว่าจะทำถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านได้ก็คือการสมมุติทำบุญใส่บาตรได้แล้วก็ เกี่ยวกับการทำความดีนะครับ
ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในเวลา 12 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและร่วมรับฟังพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระศพเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน งดในวันที่มีพระราชพิธี ซึ่งผู้ที่เข้าสักการะพระศพจะได้รับแจกภาพพระโกศขนาดโปสการ์ดเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ